สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด คุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ วจีกรรม วิวาทะ ตรรกะของพวกโลกแบน เคยนึกสงสัยไหมครับว่า เพราะเหตุใดกลุ่มคนที่จงเกลียดจงชัง ลุงพลอยู่ในขณะนี้ จึงไม่สามารถที่จะอดทนรอคอย ให้คดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัยสามขวบ ดำเนินไปตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม โดยที่คนเหล่านี้มีความพยายามเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องการจะเห็นคนที่ชื่อชัยพลได้รับโทษจากคดีที่เกิดขึ้น นี้ให้จงได้ หรืออย่างน้อยๆก็ขอให้ถูกจำคุกจากคดีสัพเพเหระอื่นๆ ก็ยังดี หากวิเคราะห์จากพฤติกรรมที่ได้กล่าวมานี้ ก็พอที่จะสรุปโดยสังเขปได้แล้วว่า นี่คือสำนึกด้านมืด ภายในจิตใจของพวกเขาที่อยากจะเห็นนายชัยพลได้รับโทษจากคดีอะไรก็ได้สักคดีหนึ่ง เพื่อสนองความสะใจของตนเองและกลุ่มก๊วน มิใช่เพื่อทวงถามความเป็นธรรมแต่อย่างใด หรืออีกนัยหนึ่งก็น่าจะตีความได้ว่า ไม่ว่าจะเอาลุงพลเข้าคุกด้วยวิธีใดก็ตาม ก็ขอให้รีบดำเนินการให้เร็วที่สุด มิเช่นนั้น ต่อมริษยาที่ฝังลึกอยู่ภายในจิตใจของพวกเขา อาจจะต้องระเบิดตูมภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ บางคนถึงกับคอมเมนต์ตามช่อง YouTube เลยว่า ตราบใดที่มึงยังลอยนวลอยู่ กูก็จะขอจองล้างจองผลาญตามด่ามึงอยู่อย่างนี้ อ่านจบผมก็ได้แต่นึกปรงสังเวชในใจว่า โอ้ละหนอ เพียงแค่ได้ยินได้ฟังลมปากเน่าๆของใครก็ไม่รู้ รู้แต่เพียงว่ากลุ่มคนที่นำเรื่องเหล่านี้มากระซิบให้ได้ยินเป็นกลุ่มแนวร่วมที่เกลียดชังลุงพลเช่นเดียวกัน จึงพากันหลงเชื่อเสียเป็นวรรคเป็นเวร ราวกับว่าผู้ที่ได้นำข้อมูลมาส่งต่อให้กับตนเป็นผู้ที่สะกดรอยตามฆาตกรไปติดๆชนิดที่อาจจะกล่าวได้ว่าแทบจะหายใจรดต้นคอคนร้ายกันเลยทีเดียว ผมจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ากลุ่มคนที่มีเซลล์สมองที่เบาบางเหล่านี้อาศัยปะปน กับคนปกติอยู่ทั่วมุมโลก ถึงขนาดมีกลุ่มคนจากต่างประเทศ ได้รวมตัวก่อตั้งชมรมที่ชื่อว่า ชมรมโลกแบน ขึ้นมาอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เป็นชมรมที่มีสมาชิกจากทั่วโลกนับแสนคน โดยที่คนกลุ่มนี้ มีความเชื่ออย่างสนิทใจว่า โลกของเรา มีรูปพรรณสันฐานที่แบนราบ ไม่ใช่เป็นรูปทรงกลม อย่างที่คนทั่วไปทั่วโลกเข้าใจกัน แถมยังหยิบยกทฤษฎี ที่สุดแสนจะพิลึกพิลั่น เพื่อนำมาสนับสนุนความเชื่ออันสุดโต่งของพวกเขา ความคืบหน้าล่าสุด คุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ถนนกี่สายมุ่งตรงบ้านลุงพล วันนี้เมื่อปีกลาย ลุงพลไม่มีใครรู้จัก นั่งร้องไห้เพียงคนเดียวที่เนินเขาใกล้ ร่างหลาน หลังจากนั้นมีใครหมายตาลุง หนึ่ง ตำรวจพื้นที่ กับนายใหญ่ท่านสุวัฒน์ ดังนั้นตำรวจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ราว สองแสน กว่าคน จึงมองที่ลุงพลเพราะเชื่อนาย ศึกจึงใหญ่มาก สอง รัฐมนตรีวราวุธ ป่าไม้บอกที่ทำกินของลุง ซึ่งปลูกมะละกอ มะเขือ พริก กลายเป็นเขตป่าสงวน เพียงข้ามคืน ศึกใหญ่ สาม สมาคมผู้สื่อข่าวและหนังสือพิมพ์ เอาผิดลุงที่ขอถือไมค์พร้อมตบหลัง ทำเป็นเรื่องใหญ่โต สี่ นายอัจฉริยะ เพื่อนท่านสุวัฒน์ หมายลุงหลายคดี มั่นใจขนาดกล้าประกาศวันจับลุง ห้า นายปรา มาสืบพิรุธลุง โจมตีและโว ถือค้อนพร้อมทุบพญานาค หก แม่น้อง ชี้ที่ลุงพล อุ้มลูกเธอ เจ็ด นายพุทธ อมรินทร์หันมาเสนอข่าว หมายตาลุงอย่างดุดัน เอาแค่เจ็ดคนก็พอ สมาชิกรวมเกินล้านคน ลุงโดนหนักตั้งแต่ธันวาคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สมาชิกเหลือ สามหมื่น ต่างหงอยเหงา พร้อมยูทูบเบอร์เงียบกริบ ลุงโดนแน่ เพราะเกินกำลังต้านจริงๆ มีหรือผมจะยอม จึงเร่งโพสต์ในแนว ตัดสินคดีตามจริง ซึ่งฝ่ายเดียวกับผมนั้นบางคนมองว่าไม่มีหลัก ผมมองข้ามปวิอาญาที่ตำรวจ ชี้ลุงโดนโทษคุก ไม่เกินคดีละห้าปีทิ้งไป ถ้าอยากชนะ ผมจึงเขียนบทความ จี้ไปที่สามท่าน คือท่านนายก ท่านสุวัฒน์ ท่านวราวุธ ลงภาพท่านเอ่ยชื่อท่าน แค่นั้นพอแล้ว เพราะผมรู้ว่าทั้งสามท่านอ่านบทความผม ทั้งสามท่านมีทีมปรึกษากฎหมาย มีเพื่อนเป็นอัยการและผู้พิพากษา ถ้าผมเขียนมั่วคงติดคุกแล้ว บทความผมเข้าตาท่านนายกและท่านสุวัฒน์ด้วยความจริง ท่านสุวัฒน์ถึงกับพูดว่า โซเชียลตัดสินคดี แต่ผมเชื่อศาลมากกว่า แปลความหมายคือ ท่านเชื่อที่ผมเขียน แต่ต้องรอคำพิพากษาก่อน ด้วยไม้นี้ของผม เข้านายอัจฉริยะถึงกับซึมพูดว่าทำไมลุงยังลอยนวล การเขียนของผมทำให้ทุกคนค่อยๆอ่อนลง ตั้งข้อหาลุงลำบาก เพราะส่งไปสุดท้ายลุงพลหลุดหมดไม่ติดคุก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นไว้นะครับ คนแรกบอกว่า ตั้งแต่ติดตามเรื่องมาไม่เคยเชื่อที่ใครกล่าวหาว่าลุงเป็นคนทำน้อง มันไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผล สงสารลุงมากที่ต้องตกเป็นจำเลยสังคมมายาวนาน โยนกันไปโยนกันมาเหมือนเป็นสิ่งของทั้งๆที่เขาก็เป็นคน ทำไมสังคมถึงหาความยุติธรรมไม่มีเลย น่าสงสารสังคมไทยจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า คนไม่ผิดพวกมันผิดใส่ร้ายป้ายสี ข้อหาหนักโดยเฉพาะไอ้จุดๆๆเป็นทนายแต่ไม่รู้กฎหมายทนายกำมะลอ ความคืบหน้าล่าสุดทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ สงสัยการพิสูจน์ซิมการ์ดในกล่องดำ คงเป็นอันต้องยุติไปดั่งสายลมพัดเช่นเคย คนท้าคงหยุดแล้วล่ะครับ เพราะกลัวติดตาราง คิดจะท้าต้องรอบคอบนะน้อง พี่จะสอนให้ไปเรียนมาใหม่จ้า ที่ลงเพจนี้ไม่ได้ว่านะ แค่อยากให้สังคม พิจารณาเอาเองว่าใครบ้าน้ำลาย และไม่ทำจริงตามคำพูดอิอิ จบนะ อย่าพูดต่อนะน้องรัก ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า รอติดตามตอนต่อไป ขอส่งกำลังใจให้ท่านทนายและภรรยาค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี คุณทนายสมเกียรติ จะต้องติดตามดูปฏิกิริยาตอบสนองจากตำรวจสภ.กกตูมกันนะครับ ถัดมานะครับบอกว่า ทำไมนายไม่เคยเอ่ยถึง จึงมีคนดิ้น ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ตำรวจคงนอนไม่หลับแน่ๆ ค่ะคุณทนาย เพราะมีใครบางคนเอาความลับมาเปิดเผย ตำรวจคงคิดในใจว่าไม่น่าเลย ถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ท่านทนายมากๆค่ะ สู้ๆนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า เก่งแต่ปากไม่แน่จริง สมน้ำหน้ามัน ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้คุณทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เขาด่าแรง แต่ละคำต่ำตมฟังไม่ได้ เราต้องสู้อย่างมีอารยะ สู้ด้วยหลักฐานดีกว่า รอเวลา เอาหลักฐานฟาดปาก ให้เลือดกลบ ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะคุณทนาย อีกหนึ่งกำลังใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า แบบนี้มันสงสัย ทำไมดิ้นจัง ทั้งนั้นที่ไม่เกี่ยวกับคดีนี้ ถัดมานะครับบอกว่า โบราณ เรียก หมาเห่าใบตองแห้งค่ะ ทนาย ถัดมานะครับบอกว่า ขอความยุติธรรมให้มีจริงค่ะ ลุงพลโดนพวกนั้นกระทำเยอะมาก ถัดมานะครับบอกว่า เปิดรายชื่อได้ยังคะ ถัดมานะครับบอกว่า จบไปเถอะค่ะ รอชัดเจนก่อน พูดไปก็สู้เขาไม่ได้ เขาด่าหยาบคาย ถัดมานะครับบอกว่า เห็นหมอผีด่าทนายแบบบ้าคลั่งมาก ดูถูกทนายว่าอยู่บ้านเช่า โน่นนี่นั่นสารพัด ช่างหมอผีบ้าคัก ถัดมานะครับบอกว่า ผลไม่ออกสักที ให้ฝ่ายนั้นเขาท้า เขาเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว ผลช้าเกินไปแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า เล่นเขาสักที ให้เขาเล่นฝ่ายเดียว